สวัสดีครับคอลูกหนังทุกท่านฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่องคอลูกหนัง-Football FC นะฮะ วันนี้เรายังคงจะมาเกาะติดสถานการณ์ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับแม้จะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับสำหรับช่อง YouTube ของผมเนี่ยเมื่อก่อนใช้ช่องว่า FC ปีศาจแดง แต่โดยส่วนตัวผมก็ยังไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้ไปติดตามนะครับข้อมูลข่าวสารหรือว่าไปดูเกมของลีกอื่นๆเลยนะฮะคืออาจจะไปดูอยู่บ้างนะครับแต่อาจจะยังไม่ได้โฟกัสเท่ากับพรีเมียร์ลีกก็ต้องยอมรับนะครับว่าคงจะต้องใช้เวลาปรับตัวกันไปพักใหญ่ๆอยู่เหมือนกันด้วยภารกิจด้วยหลายสิ่งหลายอย่างดังนั้นบุนเดสลีกาเองก็ดูบ้างนะครับแต่ยังไม่ได้เจาะลึกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นที่อิตาลีที่สเปนเนี่ยนี่ก็ดูเหมือนกันแต่ถ้าเทียบกับ ช่วงจังหวะที่มีโอกาสได้ดูน่าจะเป็นทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาจจะเยอะกว่าลีกอื่นๆหน่อยดังนั้นก็ขออภัยนะครับที่อาจจะพูดแต่เรื่องของแมนยูนะฮะ วันนี้ก็มาคุยกันในส่วนของบทสรุปทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของโซชาซึ่งผมก็ได้สรุปไปแล้วคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับตามที่ผมสรุปไปเมื่อวันก่อนนี้เรื่องของอนาคตของเจ้าตัวน่าจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายก็3เกมจากนี้ไปนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในพรุ่งนี้นะฮะจะ ไปเจอกับทาง สัตว์ปีกแล้วนะฮะนั่นก็คือสเปอร์ฮะไก่เดือยทอง เมื่อครั้งที่แล้วนะครับไปพลาดท่ายับเยินนะให้กับสัตว์ปีกอีกหนึ่งเจ้านะก็คือหงแดงลิเวอร์พูลไป 5-0 เนี่ยคราวเจอหงแล้วไปเจอไก่นี่จะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็นอกจากความเคลื่อนไหวของทางโซชาที่ได้ข้อสรุปไปแล้วประเด็นร้อนหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ยังมีอะไรให้น่าติดตามอยู่เหมือนกันนะฮะ เอาเรื่องของคอนเต้ฮะ กุนซือเนื้อหอมที่เป็นข่าวอยู่แทบจะทุกนาทีทุกชั่วโมงเนี่ยไปไปมามาสื่อนอกหลายเจ้านะครับให้ข้อมูลที่ตรงกันมาว่า ด้วยข้อเสนอต่างๆของคอนเต้ที่มันอาจจะเรียกว่า ยากเย็นเกินไปนะครับที่ทางบอร์ดบริหารของแมนยูจะรับได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าตัวนะฮะ นะครับค่าตัวที่มาเนี่ยอาจจะสูงลิ่ว หรือแม้กระทั่งของสัญญานะครับที่เจ้าตัวอาจจะเรียกร้องไปถึงนู่นนะฮะปี 2025 รวดเดียวเลย หรือแม้กระทั่ง อิสระในการซื้อตัวนักเตะที่เจ้าตัวเองก็อาจจะมีแนวทางที่ชัดเจนนะครับว่า ไม่อยากที่จะให้ทางบอร์ดบริหารเนี่ยลงมายุ่งมาก้าวก่ายอะไรนัก ก็คือขนาดยังไม่มาเนี่ยก็แสดงความเรียกว่าแข็งกร้าวใส่แล้วนะฮะ ดังนั้นตรงจุดนี้ทางสื่อนอกก็เลยวิเคราะห์ว่า แมนยูน่าจะถอยแล้วล่ะ นะครับคือต่อให้ไม่เอาโซชาจริงๆเนี่ย อาจจะโฟกัสไปที่คนอื่น ซึ่งคนอื่นมันจะมีใครไปบ้างล่ะฮะนอกเหนือจากนี้ก็จะมีทั้ง อะไรบ้างฮะทั้งซีดานทั้ง เทนฮาก 2-3 คนนะครับที่โผล่เข้ามาแต่ทั้งหมดพวกเขาเหล่านั้นก็ยังไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรกันแต่ในส่วนของคอนเต้เนี่ยก็ น่าจะแบบว่าเริ่มที่จะแผ่วนะครับคิดว่านะ หรือจะเป็นแค่ข่าวลือข่าวอะไรยังไงหรือเปล่า <laughs> ก็รอลุ้นกันต่อนะครับแต่สรุปในตอนนี้ก็คือโซชาก็ยิ้มแป้นนะครับก็ลงพานักเตะไปลงซ้อมกันหลายคนก็มีโอกาสนะครับที่จะได้กลับมาเป็นตัวจริง หรืออย่างคนที่เจ็บอยู่นะฮะ ที่เราได้เห็นนะครับป๊อกบาเองเขาโดนใบแดงนะครับในการไปทำฟาวล์ผู้เล่นลิเวอร์พูลในนัดที่ผ่านมาเนี่ยส่งผลให้เจอ3นัดนะครับป๊อกบาจะไม่ได้ลง ดังนั้นก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่เราอาจจะได้เห็นคนอื่นๆได้ลงบ้างจะเป็นใครล่ะฮะ อาจจะเป็นมาติชเหมือนเดิมเหรอนะฮะหรืออาจจะเป็นเจสซี่ลินการ์ด นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่สรุปว่า3นัดเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสได้สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงมาหรือเปล่านะแต่บางคนอาจจะแอบแซวมาว่าแหมคุณปุ้ยไม่ต้องไปหวังตรงนั้นหรอกโซชาเนี่ยเขาไม่ใช้ระบบหมุนเวียนเหมือนกับทีมอื่นหรอก คือใครได้ลงต่อให้ฟิตไม่ฟิตเนี่ยก็จะเข็นลงอย่างเดียว <laughs> ถ้าพูดถึงเรื่องของอาการบาดเจ็บก็คงจะเป็นวารานคนหนึ่งนะครับที่ไม่แน่นะฮะเพราะว่าเจ้าตัวเองก็ได้ลงซ้อมแล้ว ได้ลงซ้อมกับเมื่อก่อนเหมือนมีการแยกซ้อมใช่ไหมครับเพราะว่ายังไม่ได้เต็มร้อยใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็ลงซ้อมปกติกับเพื่อนๆได้แล้วดังนั้นก็น่าสนใจนะครับว่าแนวรับของแมนยูที่รั่วอยู่ในที่ผ่านมาที่เราจะเห็นเนี่ยนะฮะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทำไมแมนยูโดนเจาะโดนอะไรง่ายเหลือเกินทำไมเสียประตูได้ง่ายเหลือเกินเนี่ยก็เพราะว่าไม่มี แนวรับคนนี้เลยนะฮะนะการที่ขาดวารานไปเนี่ยทำให้หลายคนเอาไม่อยู่ฮะ กาจังหวะขาดขาดเกินเกินนะครับเข้าบอลพรวดพลาดอะไรก็แล้วแต่มากมายนะ แล้วก็ประเด็นร้อนในส่วนของทาง นักเตะนะครับที่มีต่อโค้ชอย่างโซชาเนี่ย ข่าวเองก็เขียนไปนะครับทำให้นักเตะบางคนจะต้องออกมาแก้ข่าวว่าเฮ้ยมันไม่จริงตามที่สื่อเขารายงานมานะอย่างป๊อกบาเนี่ย ก่อนหน้านั้นก็มีข่าวว่าป๊อกบาไม่ค่อยพอใจโซชาสักเท่าไหร่นะฮะ ถึงขนาดว่า โอเคละเรื่องของสัญญาเนี่ยถ้าเกิดเขาจะอยู่ต่อก็ต่อเมื่อว่า โค้ชนี่ไม่ใช่โซชาแล้ว ยิ่งถ้าได้คอนเต้มายิ่งจะได้ซีดานมายิ่งจะเข้าทางอะไรประมาณนั้นเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้เป็นความจริงนะฮะก็คือเขาไม่ได้ต้องการที่จะมาเล่นไล่โค้ชอะไรทั้งนั้นนะ แล้วก็ยังคงเขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางโซชาอยู่ไม่ได้ว่าเป็นไปตามนั้น แล้วก็ติติงไปยังสื่อที่เขียนนะครับว่าคุณแหมอยาก จะเขียนอะไรลงไปก็เขียนลงไปเลยนะที่ไม่ได้คิดว่าผลมันจะตามมาอะไรยังไง แต่ก็ไม่ได้ว่ามีการไประบุไปฟ้องร้องไปอะไรกันหรอกนะฮะก็แค่พูดบ่นๆให้ฟังว่า เนี่ยเขียนข่าวเท็จกันไปเยอะแยะจนมั่วจนป่นปี้ไปหมดเลยว่าอย่างนั้นนะครับสิ่งที่นักเตะเขาพยายามจะสื่อสารออกมาโซชาเองก็พูดประเด็นนี้เหมือนกันนะครับว่า จริงๆแล้วในโลกโซเชียลเนี่ยก็มันเป็นอะไรที่ห้ามกันยากกันเนาะ เวลาที่จะมีประเด็นมีอะไรไม่ว่าจะเป็นทางสื่อในบ้านเรานะครับหรือจะเป็นสื่อต่างประเทศเนี่ย เราก็ได้เห็นนะครับว่าบางทีก็จับมาตรงนั้นหน่อยตรงนี้นิดมาปะติดปะต่อกันนะให้มันเป็นอะไรที่ประเด็นที่น่าสนใจยิ่งขึ้นเพื่อที่จะขายข่าวเล่นข่าวกัน รวมทั้งคริสเตียโนโรนัลโดด้วยนั่นแหละนะฮะที่ก็ออกมาพูดนะว่าโอเคละ ยังคง อยากให้น้องๆนะครับในทีมเนี่ยสนับสนุนผู้จัดการทีมอยู่คือมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ อาจจะไม่ได้ว่าพูดจ๋าๆแบบนั้นหรอกนะครับแต่ คือพยายามจะปลุกเร้านะครับปลุกเร้าความเป็นนักสู้ในทีมเนี่ยออกมาว่าเนี่ยต่อให้มันจะมีสถานการณ์ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยอย่าเพิ่งยอมแพ้กัน นะครับไอ้เรื่องของการที่จะมาเตะไล่โค้ชไล่โซชาเนี่ยอย่าหาทำอย่าคิดนะฮะ เป้าหมายก็คือ ต้องแบบว่าเรียกคืนความมั่นใจนะครับด้วยชัยชนะนั่นก็คือสิ่งที่โรนัลโดก็สื่อสารออกมานะครับเอาอีก ประเด็นหนึ่งของโรนัลโดที่น่าสนใจนะฮะอันนั้นเป็นประเด็นในสนามนี่แต่นี่มันเป็นประเด็น ในบ้านฮะในบ้านของเขาในครอบครัวของเขา โรนัลโดกำลังจะเป็นคุณพ่ออีกแล้วครับโอ้โหนะฟิตจัดเหลือเกินทั้งในทั้งนอกสนามนะตอนนี้ ก็ไปอวดนะครับผลตรวจอุลตราซาวด์ของภรรยานะฮะใน อินสตาแกรมส่วนตัวนะว่าเนี่ยมีลูกแฝดแล้วนะ แสดงว่าโรนัลโดก็จะได้เป็นพ่อคนอีกครั้งเนี่ยในอายุ 37 ปีในปีหน้า นะฮะก็จะมีลูกทั้งหมด 6 คนนะครับถ้าเกิดว่านับ 2 คนที่อยู่ในท้องของแฟนของภรรยาสาวเนี่ย ไปด้วยเนี่ยปีหน้าเขาก็จะมีลูก 6 คนโอ้โหนี่จะครึ่งทีมแล้วนะฮะ ใจคอนี่จะเอาให้มันเต็มครบทีม 11 คนเลยไหม 37 ปีนะครับกับลูกก็ 6 คนนะฮะในตอนนี้อ่ะนั่นก็คือ เป็นเรื่องราวของโรนัลโดเขาก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับบทบาทคุณพ่อมือใหม่ป้ายแดงในปีหน้าอีกครั้งหนึ่งของโรนัลโดฮะ แล้วก็ในส่วนของคนไหนอีกแล้วฮะอ๋อก็จะมีนักเตะบางคนที่ กำลังหาช่องทางไปอยู่นะฮะเพราะว่าไม่ได้รับโอกาสจากโซชาที่เด่นชัดก็จะเป็น ดอนนี่ใช่ไหมฮะดอนนี่ฟานเดอร์เบกอันนี้ก็เหมือนที่อิตาลีนะครับบางทีมก็สนใจอยู่นะว่าอย่างนั้น แต่ดีลจะสำเร็จยังไงหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูคือผมว่าตลาดนักเตะของแมนยูน่าจะคึกคักพอสมควรนะครับนะในช่วงประมาณมกราเนี่ยนะคอยดูนะฮะเพราะว่า มีหลายคนนะครับที่โดนโซชาเนี่ยจับดองเอาไว้ ไม่ค่อย ได้ลงโชว์ผลงานสักเท่าไหร่ อาจจะได้ลงก็แต่จะไม่ได้ลงเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงนะฮะแม้ว่าค่าตัวเนี่ยอาจจะโอ้โหแต่ละคนก็จะได้มานะครับสูงสูงลิ่วเลยทีเดียวนะซานโชอย่างนี้ก็ ยังมีผลงานที่ไม่ปฏิปต่อนะส่วนหนึ่งก็คงเพราะว่าอาจจะไม่ได้ลงแบบเต็มที่สักเท่าไหร่นะไม่ได้เรียนรู้ ระบบนะฮะไม่ได้ เรียนรู้ที่จะทำเกมร่วมกับเพื่อนๆคนอื่นๆเขาเนี่ยหรือเปล่านะทั้งซานโชเองตอนนี้มาร์ซิยาลเองก็ไม่ได้ลงเป็นตัวจริงมาพักหนึ่งแล้วนะฮะ แล้วก็ใครอีกคนหนึ่งนะครับ โอ้หลายคนอยู่เหมือนกันนะคาวานี่เนี่ยก็อยู่ในส่วนของตรงนั้นด้วยนะคาวานี่ก็ ถือว่ายังไม่มีโอกาสได้ลงในช่วงแรกเสียด้วยซ้ำล่ะ ก็คือเอาไว้เปลี่ยนเอาไว้อะไรต่างหากดังนั้นมันก็น่าสนใจนะฮะว่าถ้าเกิดว่านักเตะพวกนี้เขายังคง อาจจะเรียกว่าไม่ได้มีท่าทีอะไรหรอกถ้าตามข่าวนะฮะในช่องทางส่วนตัวไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น Instagram เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ยังคงนิ่งๆอยู่กับท่าทีกับปฏิกิริยาต่อกุนซือของทีมนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของการที่ไม่มีโอกาสได้ลงสนามโชว์ฝีมือเนี่ยตรงนี้มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับที่พวกเขาเองก็อยากจะเปิดโอกาสนะครับเพื่อที่จะให้ได้ลงเล่นให้ได้โชว์ฝีมือนะฮะ คือเซ็นมาด้วยค่าตัวอันมโหฬารแบบนี้จะเซ็นมานั่งตบยุงข้างสนามนี่มันก็ไม่ไหวใช่ไหมฮะดังนั้นก็พรุ่งนี้นะครับก็รอลุ้นนะฮะว่าการจัดทัพของโซชาเนี่ยจะเป็นอย่างไร กับการที่ขาดตัวสำคัญอย่างป็อกบาไปเนี่ย มันจะทำให้เรียกว่าแดนกลางของแมนยูที่มีปัญหาอยู่เนี่ยโซชาเขาจะแก้อย่างไรบ้างนะครับจะเอาใครมาแทนมาอะไรยังไง หรือแม้กระทั่งแนวรับนะครับที่เป็นปัญหาอยู่หลายเกมแล้วเนี่ยวารานจะฟิตทันหรือเปล่าเราอาจจะได้มาคุยมาวิเคราะห์กันอีกนะครับในพรุ่งนี้อาจจะมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมมานะฮะทุกคนแต่แน่นอนนะครับว่าในพรุ่งนี้ที่เจอกับสเปอร์เนี่ยไม่ใช่งานง่ายๆฮะสเปอร์ก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับไม่ใช่หมูหมู แมนยูแม้จะเจอทีมที่อาจจะไม่ถึงระดับสเปอร์หรอกนะครับในที่ผ่านมาเรายังได้เห็นนะว่ายังหืดขึ้นคอเลย นะ ดังนั้นต่อให้ ทางบอร์ดบริหารอาจจะมีข่าวออกมาว่าไม่สนใจคอนเต้แล้วเพราะว่า เงื่อนไขรายละเอียดที่วุ่นวายยากเย็นเหลือเกินเนี่ยแต่ก็ใช่ว่าอนาคตโซชาจะยังคง อยู่แบบเรียกว่าเก้าอี้เหนียวนะฮะทุกคนคือถ้าเกิดพลาดพลั้งเพราะว่าจากนี้ไปนะเจอ ท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วเนี่ยก็จะไปเจอกับแมนซิตี้ มันไม่ธรรมดาฮะตรงนี้ ถ้าเกิดว่าแป๊กมาอีกเนี่ย นะ อาจจะมี เฉพาะการอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรขึ้นมาหรือเปล่าต่อให้เขาไม่เอาคอนเต้เนี่ยก็คือ ในตอนนี้บอร์ดอาจจะยังคงเฝ้ามองดูใครสักคนหนึ่งอยู่หรือเปล่านะฮะเราได้เห็นใช่ไหมครับว่าตอนแรกก็โอเคแหละไม่ อาจจะยังไม่ได้มีข่าวว่าคุยว่าอะไรอย่างเป็นทางการแต่ตอนนี้เมื่อรู้รายละเอียดแล้วก็แสดงว่าเขาคุยกันแล้วสิถูกไหมฮะ ถ้ามันเป็นไปตามที่ข่าวลือเนี่ย ถ้ารู้ว่าคอนเต้ต้องการอะไรอยากได้อะไรยังไงบ้างเนี่ยก็แสดงว่าคุยกันในระดับพอสมควรแล้ว ดังนั้นเขาคุยกับคอนเต้ได้ผมว่าก็น่าเขาก็น่าจะคุยกับคนอื่นได้อยู่เหมือนกันนะ ดังนั้นระยะเวลาจากตรงนี้ไปผมเข้าใจว่า ทางบอร์ดบริหารก็คงจะค่อยๆดูนะฮะค่อยๆหาความเป็นไปได้ที่สุด ถ้ามันก็ต้องเป็นแผนสำรองไว้แหละถูกไหม ถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงแล้วมันปลดฟ้า ผ่าจริงๆเนี่ยก็จะได้สานต่อกันไปเลยอย่างเราได้เห็นใช่ไหมคูมันนะครับกุนซือของบาร์ซ่าเนี่ย สถิติความล้มเหลวอาจจะยังไม่สู้โซชาเสียด้วยซ้ำน่าจะว่ากันตรงๆนะฮะ10 นัดล่าสุดมาเนี่ยแม้จะแพ้5เหมือนกันเนี่ยแต่อย่างนั้นก็เสียประตูน้อยกว่าโซชาอยู่ โดนเด้งเลยฮะเจอไป 1-0 ครับ นัดที่ผ่านมาเนี่ยโดนเด้งไปเลย <laughs> แต่โซชา 5-0 นี่ยังเหนียวฮะนะแขวนพระดีอยู่อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยๆว่ากันอีกทีในอัปเดตของ แมนยูกับสเปอร์นะครับจะมีอะไรให้ได้ตามต่อเดี๋ยวมาวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้ลากันไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ